บทที่2มากันทำไมเยอะแยะกับความมึนระดับโลก โทษทีนะพวกไม่รู้ว่าจะมีใครมาอยู่ในที่แบบนี้พวกเราว่าจะหาที่ซ่อนตัวแถวนี้นะ นึกว่าเป็นโรงแรมรึไงห้องคงจะพอหรอกนะ เวรถ้าเราเอาแต่คิดในแง่ลบและไล่ทุกคนที่มาเราจะไม่มีทางได้รับความช่วยเหลือเลยนะ ใช่พวกเรายิ่งมีคนเยอะก็ยิ่งดีตอนนี้แคมป์ของเราขาดคนพอดี ถ้าพวกเราไม่ได้มองในแง่ลบตามเวรละก็ฉันคิดว่ามันน่าจะดีนะที่จะหาสมาชิกเพิ่ม แต่ถ้าพวกเขาฆ่าเราตอนหลับละ ฆ่าเรอฆ่านายคนแรกซิไม่ว่า เป็นมุกที่ขำที่สุดเท่าที่ฟังมา ก็นะ หัดมีคนปกติที่ไม่คิดลบมาช่วยเราบ้างก็ดี ยินดีต้อนรับสหายใหม่ ใช้สถานีดับเพลิงฝึกนักสู้ของคุณขึ้นมา นักสู้สามารถช่วยปกป้องเมืองของคุณ หรือโจมตีศัตรูได้นะ ไม่ต้องกรี๊ดที่มาทุกวัน
I'm finished here.
บทที่ 3 พี่เลี้ยงเด็กในตำนาน คุณมาจากนรกงั้นหรอหรือว่ามาจากเมือง นรกงั้นเหรอซอมบี้พวกนั้นเต็มไปหมดไม่หนีตอนนี้จะหนีตอนไหน ยัยหนูซ่อนตัวอยู่ ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้ว
Job's done.
ฉันจำไม่ได้หรอกนะซักประมาณ 2-3 อาทิตย์ละมั้ง เธอรอดมาได้นานขนาดนี้เหลือเชื่อจริงๆนะ มันก็ยากอยู่นะฉันต้องนั่งอึดอัดอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อหนีซอมบี้พวกนั้นตามคำสั่งของนายกเทศมนตรีเราไม่รู้เลยว่ามีคนโกหกใครจะไปรู้ละว่าคนคนนั้นมีรอยกัดของพวกซอมบี้ต่อมาไม่กี่นาทีคนคนนั้นก็เริ่มกลายเป็นซอมบี้ ถ้าเราจะปลอดภัยที่นี่เราต้องซ่อมสภาเมืองขนานใหญ่ ไม่มีทางใครจะบ้ากลับไปที่นั่นอีกละ ถึงเธอจะไม่ชอบอย่างไรก็ตามแต่เธอก็รอดมาแล้วนะ เธอต้องช่วยอะไรเราบ้างแหละ
I'm all done.
บทที่ 4 เรื่องราวอันเลวร้าย
Leave it to me. I'm finished here.
เฮ้ พวกนายยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ในที่สุดคนที่ยังมีชีวิต ถ้าพวกนายอยากรอดนายต้องมีพวกนะ ที่นี่มีคนเยอะแยะน่าสนใจไหมละ ข้อเสนอนี้น่าสนใจที่สุดแล้วแต่ก็ต้องแบ่งอาหารให้กินกันบ้าง โอเคนะ
I won't come back empty-handed. My work here is complete.
ดูเหมือนว่าเสบียงของเรากำลังน้อยลงเรื่อยๆนะ ฉันรู้สถานที่ที่มีอาหารมากมายเดี๋ยวฉันจะบอกพิกัดให้
I'll be a great addition.
เจอซอมบี้งั้นเหรอจัดตั้งหัวหน้าทีมซิ คนเก่งๆจะช่วยเราได้เยอะนะ
Done. Things keep getting better.
Let's kick some ass.
Yes.
I'm coming. On my way. Yes, yes. Yes, yes. All right. Things keep getting better. On my way. All right.
I won't come back empty-handed.
ฉันหวังว่าพวกนายคงจะรีบๆสร้างหน่อยนะก่อนที่วิกฤตจะเกิดขึ้นอีก
2,000 years later.
การอัพเลเวลผู้รอดชีวิตของคุณจะทำให้การต่อสู้ของคุณดี
Finished.
ขึ้น
Not bad if I do say so myself.
เมื่อผู้รอดชีวิตเลเวลสูงขึ้นทักษะก็จะสูงขึ้นด้วยทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นด้วย
On my way. My work here is complete.
ยินดีด้วยคุณได้ซ่อมแซมห้องวิจัยแล้ว มีสิ่งน่าสนใจเยอะแยะจริงไหมวิจัยหัวหน้าทีมสองคนซิอันนี้น่าสนใจสุด การวิจัยต้องใช้ของตามที่เขียนมาอะนะ แต่มันก็คุ้มกับสิ่งที่ได้มาจริงไหม ซอมบี้กลุ่มใหญ่เลยใช่ไหมแต่งตั้งหัวหน้าคนที่สองสิเพราะว่าการต่อสู้ที่เป็นระบบและมีการสั่งการ ย่อมให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าจริงไหม
We'll make those bastards pay.